ฉันเชื่อว่าใครที่ติดซีรีส์จีนแล้วน่าจะเคยได้ยินละเคยได้เห็นขนมนี้นะทุกคนนั่นคือขนมกุ้ยฮวา อันนี้คือไม่ใช่ขนมนะเพิ่งสั่งมาสดๆร้อนๆนะเดี๋ยวเราจะมาเปิดแล้วก็มาชิมให้ดูเป็นครั้งแรกที่เราจะได้กินขนมกุ้ยฮวานั่นเอง ตอนแรกฉันดูซีรีส์จีนแรกๆใช่ไหมฉันคิดว่านางจะเรียกชื่อขนมนี้ว่ากล้วยฮวา จริงๆไม่ใช่นะคือกุ้ยฮวานะฮะเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งเนี่ยปะนี่เธอ ความเขาแพ็คมาแบบนี้เลยนะคะ เออห่อมาให้เราแบบอย่างดุ้งอย่างดีนะ เราสั่งมาคือจะเป็นแบบไม่มีไส้ จะมีไส้ด้วย มีไส้ถั่วแดง ไส้มันม่วง ไส้ถั่วเขียวที่เราสั่งเพิ่มไป แล้วก็ที่เหลือก็สั่งเป็นแบบไม่มีไส้ไปนะฮะทุกคน แล้วก็เน้นย้ำว่าที่เขาทำนี่คือเป็นสูตรเจนะคือใครที่กินเจอยู่ก็กินขนมนี้ได้นะฮะ นี่แพ็กเกจของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะทุกคน แล้วอันนี้คืออะไร ทางร้านเขาน่าจะแถมอันนี้มาให้เป็นเยลลี่นะคะ อ่ะเดี๋ยวไว้กิน อันนี้คือจะเป็นไส้ถั่วเขียวนะฮะ อันนี้คือจะเป็นไส้ดั้งเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะกินไส้ดั้งเดิมก่อนเนาะ อันนี้ไส้มันม่วงนะฮะทุกคน อ่ะแกะดั้งเดิมเลยนะฮะทุกคน นี่สูตรดั้งเดิม แกะชืบให้เห็นแบบนี้ ไม่ใช่แกะปุ๊บหล่นไม่ได้นะ ไข่ขำเวอร์นะคะทุกคน นี่นะคะก็มีซองอีกชั้นหนึ่งนะ เออซีอุ๊ย เธอทางร้านซีลมาดีมากสามต้องให้เขา แล้วก็ปึ๊บนะคะ อืม แอบคล้ายขนมเหมือนบ้านเราอยู่อะไรอะ กลิ่นเหมือนไอ้นั่นเหมือนกันนะ ขนมต้ม <laughs> เป็นการกินกุ้ยฮวาครั้งแรกนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราชิมกันนะทุกคน เริ่มเลยจ้า แล้วก็จกออกมา อุ้ยเธอตื่นเต้นอ่ะ นี่นะคะ นี่เลยกุ้ยฮวานะทุกคนนี่แล้วมันจะมีแบบว่าเขาใส่ดอกดอกกุ้ยฮวามาด้วยนะเนี่ย เห็นปะ เดี๋ยวนะห้าสี่สามสอง มันคล้ายขนมบ้านเราอยู่อันนึงอะแต่มันนิ่มกว่า ขนมถั่วเหลืองปั้นกลมๆอะอันเล็กๆอะอันละบาทอะสมัยเด็กอะพวกเธอทานกันปะคล้ายๆนะคล้ายๆนะเฮ้ยอร่อยดิ อ่ะฮะ มันหอมอะมันหอมดอกกุ้ยฮวา อืม อ่ะ อันนี้รสดั้งเดิมแต่ไม่มีไส้อะไรทั้งสิ้น ขออนุญาตพูดตรงเลยอ่ะ มันจะมีความแบบติดฟันนิดนึงอ่ะเหมือนติดร่องฟันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยรวมก็อร่อยนะทุกคนอร่อยข้างในรูปแบบที่ว่าไม่หวานกำลังพอดี ถ้าสมมติใครชอบหวานอาจจะอาจจะไม่จอยก็ได้สำหรับเรา มันพอดีแล้วมันเหมาะกับคนที่แบบว่ากำลังทานเจอยู่นึกออกปะมันเป็นสูตรเจนะทุกคนร้านนี้นะคะ อันนี้สูตรดั้งเดิมอ่ะเอาล่ะอีกสูตรหนึ่งเดี๋ยวเรามากินกัน เราจะไม่กินหมดทุกสูตรนะทุกคนโอเคไหมอีกรสชาติหนึ่งที่เราซื้อมาคือมันม่วงนะทุกคนนี่แบบมีไส้นะคะ เดี๋ยวดูสิว่ารสชาติที่มีไส้เป็นมันม่วงเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะจึ๊บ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 เลิศมาเลิศนะสามกรุบไหนดูสิห้าสี่สามสอง อือหือไส้เยอะมาก แก กันเรื่องปะไส้มันม่วงมันจะให้ความรู้สึกมีกลิ่นหอมมันม่วงเข้ามานิดหนึ่งนิดเดียวนะทุกคนเพราะว่ากลิ่นดอกกุ้ยฮวาหอมกว่ามันเด้งกว่าอะไรประมาณนั้น โอ้ยเขาให้ไส้มาเยอะ เราว่านะข้างนอกอ่ะน่าจะเป็นแนวถั่วอยู่แล้วนึกออกปะถ้าเป็นไส้มันม่วงหรือว่าไส้ถั่วเงี้ยมันจะมีเนื้อสัมผัสเดียวกันเอางี้มันจะมีเนื้อสัมผัสเดียวกันแต่ตรงไส้เนี่ยมันจะมีความนุ่มกว่าเนี่ยก็คือเวลาเรากัดไปปุ๊บว่ามันจะมี layer ของไส้ถามว่ารสชาติมันต่างจากรสดั้งเดิมที่ไม่มีไส้ไหมไม่ต่างสำหรับเรานะสรุปให้เลยแล้วกันนะคะทุกคนตอนแรกเลยนะตอนแรกที่เรายังไม่เคยกินอ่ะเราคิดว่าเฮ้ยขนมกุ้ยฮวาเนี่ยมันต้องเป็นแบบขนมหวานแบบมันต้องมีรสชาติแบบหวานมากๆแน่ๆเพราะว่าดูจากรูปทรงดูจากความหวานแล้วเนื้อออกมาเออแต่พอเรากินจริงแล้วบวกกับร้านนี้คือเป็นสูตรเจนะทุกคนนั่นคือความหวานแบบไม่ได้มีความแบบเด้งโดดขนาดนั้นนะทุกคนคือเขาก็พยายามที่จะรักษาความเป็น original ของกุ้ยฮวาไว้ได้ดีมากๆนะทุกคนที่สำคัญเลยนะมีกลิ่นหอมกุ้ยฮวาที่ค่อนข้างชัดเจนมากต่อให้เรากินอะไรที่มันเป็นมีไส้แบบไส้มันม่วงก็ตามคือกลิ่นมันม่วงก็ไม่สามารถที่จะมาแย่งซีนกลิ่นดอกกุ้ยฮวาได้อันนี้คือต้องให้เขาจริงๆนะทุกคนใครที่บอกว่าชื่นชอบขนมที่แบบไม่หวานมากแบบมากแบบมากๆเนี่ยเราแนะนำเลยแต่โดยรวมแล้วเจลลี่ที่ทางร้านแถมมาให้อุ้ยก็หวานดีแต่ไม่ได้หวานมากแต่หอมมีกลิ่นหอมดอกกุ้ยฮวาด้วยนะทุกคนอืมกินผสมกันแบบนี้ก็รสไปอีกแบบนะจ๊ะทุกคนโอเคไปละบ๊ายบาย